สัน
ดึงดึง
เพลงลูกมันเพลงเนี้ยได้แล้วนิ่งๆอีกแล้วแล้วนิ่งๆอีกแล้ว จะได้ปะ
สวัสดีครับพี่ๆนาทุกท่านวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับโหลมแรงมากครับวันนี้ <laughs> ออกทีไรฝนตกทุกทีนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำลาบปลาตะเพียนกันนะครับแล้วก็ปลาหางแดงด้วยเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็คืออาหารเม็ดนะครับอาหารเม็ดปลาดุกนะครับแช่น้ำแป๊บเดียวแล้วเทน้ำออกส่วนเม็ดเกี่ยวก็คือเม็ดนี้แหละ ในคลิปผมสอนละเอียดลองไปไล่ดูเอานะครับแล้วก็แช่น้ำแป๊บเดียวเราก็ใช้ตัวเบ็ดเบอร์5ไซส์15 ปอนด์สีขาวไม่มีอะไรมาก แล้วก็โปรยอาหารเม็ดที่ไม่แช่น้ำไปตามมุมสวะอย่างเงี้ย โปรยไปอย่างเงี้ย ไอ้นี่โปรยไป พอโปรยไปเสร็จนำอาหารเม็ดที่แช่น้ำมา เราพยายามจะมาจุดเดิมครับเพราะว่าบางทีปลาแรด จะอยู่ มันจะมาจับอยู่
มาทุกวันมีสิทธิ์ได้ปลาแรดนะทุกคน
ใช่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 ลมจะแรงเลยครับเนี่ย
ปลาอะไรวะ ปลาซิว
อยู่ด้วย
โอ้ปลาซิวเต็มเลยอ่ะ
ตกใจนึกว่าสักว่า
ปลาใหญ่
ปลาอะไรใหญ่
อ้าวหายเลย
เฮ้ย
ตะเพียนเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตะเพียนขาวอ่ะทุกคน
อุ้ยนู่นตะเพียน อุ้ยนู่นตะเพียน ใหญ่ ใหญ่ไหนวะ จม ดูดิ อะไรวะเนี่ย
เร็ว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 
มีน้ำสวย เดี๋ยวก็วนมาเดี๋ยวก็วนมา เดี๋ยวก็วน
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ได้แล้วนิ่งๆอีกแล้ว ได้แล้วนิ่งๆอีกแล้ว ได้แบบนิ่งๆอีกแล้วอะครับ
ต้องรีบวัดให้ ตกใจ คือไม่ให้เขาตกใจเราอาจจะไม่
แต่เราตกใจ <laughs> ตกใจเลย
ออกมาเนี่ยหมายแรกก็แบบชิวๆแล้วรีบมารีบมารีบมา
นิ่งๆเลยเว้ย เราออกแม่น้ำมาได้3 วันวันนี้เป็นวันที่ได้ตะเพียนไวที่สุด
น้ำแบบยังไม่แห้งนะ
ใช่
ถ้ามาน้ำแบบเต็มๆนะโอ้โห
ถ้ามาน้ำเต็มนี่คงจะได้มันแน่นอน
ได้มันแน่นอน
เฮ้ยสันกบใต้อีกเนี่ยที่เดิมอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อะไรกันขึ้นก่อนตอนเนี้ย ไม่เป็นไรเอา โอ้ยนี่ไงสารจะเป็นอยู่นู่น โอ้ย
พอดีเห็นนะขึ้นนะเมื่อกี้ ช็อตเบอร์2
วันนี้แป๊บเดียวเองเว้ยถ้าที่ได้เกิด ทุกคนคะถ้าเกิดเราตกกันจริงๆอ่ะอันนี้คือเลือกนะเลือกไซส์นะถ้าไม่เลือกเต็มไหมเนี่ย ฉันจะเอาแต่ปลาตะเพียนทุกคนตะเพียนมันระแวงมันระแวงไม่เหมือนปลาตะเพียนเอย
มันไม่ทันหางแดงมันจะใช้คำว่ามันใช้หางแดง
เพียนทอง ใช่ใช่ใช่ หางแดงมันเยอะกว่า อุ้ย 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 ได้ปลาที่เราชอบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน จะได้ปลา
ทำไมอ่ะดีใจนะ
เชื่อมันเรื่อยๆๆมันฝูงกันไป
อ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยสารตัวใหญ่ด้วย
เห็นเลยเจ๊ เห็นตึงเนี้ย
อุ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย ลุ้นว่ะพอมันเริ่มมาเยอะอย่างเงี้ย
ลุ้นนะ
เออ อุ้ยเอาละสัน หู
ไม่โดนปากไม่โดนปาก
โดน
ไม่โดนไม่โดน
มันโฉบแล้วเมื่อกี้
โฉบแล้วแต่มันเบ็ดไม่โดนปาก
อุ้ยสันเต็มเลยเร็ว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 
โฉบแล้วแต่เบ็ดไม่โดนปาก
เร็วเร็วเต็มเลย อุ้ยสัน
โอ้ ดึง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 
เพลงลูกมันเพลงเนี้ยดึงจะดึงดึงแหละ
โอ้ขอก่อนหน่อยอ้าวโอ้ อ่ะตกบ้างอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
ตก
ไม่สันตกเลย
ทำไมอ่ะ ตกบ้างอะเพียงกำลังมาเอาจะได้รู้ว่าจะเพียงเวลางานขึ้นมันเป็นไงเวลามันเล่นอ่ะคือจังหวะเวลามันกินวัดยกขึ้นมาให้ไวเลยนะ ก็อย่าให้มันมีโอกาสได้ดิ้นเพราะว่าถ้าดิ้นแล้วดิ้นจะดิ้นยาว
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ตามขึ้นอย่างเงี้ยแหละครับ หางแดงมากแล้วกัน อุ้ยตะเพียน
เฮ้ยตะเพียน
อุ้ยหางแดงแย่งก่อน
แต่พอได้กามเป้าแล้วทุกคนมีคำที่แบบว่าเออสบายใจละ สบายใจละเอาหางแดงก็ได้ละตอนนี้สบายใจแล้ว
นี่ใช้เวลาไม่ถึง20 นาทีนะ
ใช่ แป๊บเดียวเองออกมาแป๊บเดียวเนาะ ได้กับข้าวได้มื้อเย็นแล้ว
คิดว่าฝีมือจะตกไปเยอะก็ตกไปเยอะนะฝีมือถามว่าตกไปเยอะนะไม่ได้ออกตกนาน
ใช่ เรื่องจริง
อุ้ย
แก่ไปเยอะด้วย
อุ้ย
หุยหุย
หางแดงตัวใหญ่
แต่วันนี้ตะเพียนเต็มลำแน่เลยว่ะ
ใช่ปะ
เออ น่าจะเพียนน้อยมาก มันตกยากนะทุกคนมันไม่ได้ง่ายคิดว่าไปแล้ว <laughs> ไม่มองเบ็ดเลย ตะเพียนมันตกยากตะเพียนขาวอ่ะมันต้องใช้ทักษะ
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่พูดละ
ตกง่ายจะตาย
คนอะไรเขาหลงเพลงขนาดนั้น
ตกง่ายๆ
แต่ก็รู้สึกว่ามันยากไงมันต้องใช้เทคนิคมันต้องใช้แบบว่าความ
ถ้าเอา
ใช้เวลาใช้คนใจเย็นต้องใจเย็นๆ อุ้ยตะเพียน รำคาญว่ะ ทำไมได้ปลาตะเพียนต้องแอกอะ ฮะ
แจ็คดูไว้นะพี่แจ็คดูไว้
จะบอกว่ามึงจะเอาไปเอ้ย เหยียบปลอมกูไปตีที
ลอง ตี
ทักมาทวงอยู่
ยังนี่ หน้าน้ำมาแล้วดิ
ตีในคลองได้ไหม
ถามว่าได้แต่ถึงน่าจะโดนแล้วเนี่ย น่าจะโดนนะปลาช่อนอาจจะทำของ หางแดงอีก หางแดงตัวใหญ่อีก ใหญ่
โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้น
ยุ้ย
หุย ทุกคนเมื่อกี้มีใครเห็นมั้งอุ้ยสารเร็ว
เอ้ย เฮ้ย
โอ้
ดักหน้าไปเลย ดักหน้าไปเลยขึ้นมาเรือเลยเป็นไงนะ
หุย เฮ้ยอันนี้ตัวนี้หมาน่ะ
ดึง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 คือผมต้องบอกก่อนว่าวิธีการตกปลาตะเพียนไซส์อย่างเงี้ย
เออ ดี
ไม่ใช่ คืออธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก่อนพอรู้ว่ากินปุ๊บเราต้องยกให้ตัวเขาลอยพ้นน้ำให้ไวที่สุดแต่ถ้าคุณปล่อยเยื่อลงไปเขานะเขาเหมือนจะเล่นได้เราต้องวัดขึ้นมาแบบว่าให้เขาไม่รู้ตัวว่าเขาโดนเบ็ด
เร็ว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 สารเร็ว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 สาร
แล้วให้มันดิ้นบนฝั่ง
มันกำลังมาตอนนี้คือใหญ่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยทุกคน โห ปีเตอร์สาร วันนี้นอนหลับแล้วสิกลับไปนอนต่อ
แค่หมายแรกนะ เดี๋ยวต้องมี EP 2 แน่เลยรอติดตามได้เลยนะครับใครอยากดู EP 2 คอมเมนต์อยากดู EP 2 แล้วก็อยู่เป็น FC ผมจังหวัดไหน
อืม
แค่ออกมาไม่ถึง20 นาที ยังได้สักขนาดนี้ หมายที่2คือเงียบกริบ
ข้างหลังมามืด สาร โอ้ ดงตะเพียน เร็วเร็วสันเร็วเร็ว
เฮ้ยปลาอะไรวะ
อะไร
ปลาดุกแน่เลย เมื่อกี้ผมปลาดุกเลยอะตรงคลอง ไปเสียงฝนเร็ว
เอ้า
เร็ว
มาแล้วฝนก็บอกแล้วเมื่อกี้โอ้โห พูดอยู่ว่าฝนตก ไป ทุกคน ไปค่ะกลับบ้าน เดี๋ยวกบหล่น ทุกคนกลับบ้านค่ะ อ๋อรอฝนเหรอ เอาไม่ไปหลบนู่นเหรอ ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน
ได้
โอ้ย มาแบบงงๆไปเลยนะ
แล้ว
จะได้กลับบ้านบอวันนี้
ท่านผู้ชมตอนนี้ฝนทับใหญ่มาครับถ้าตกทับนี้นานแน่เดี๋ยวพอให้นี้ใช้เวลาตกประมาณไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไงก็ไม่ถึง
นู่นครับทับใหญ่มา
มีลุงด้วย ลุงสายลุง ว้าวสารได้ไงวันนี้
เป็นไงครับท่านผู้ชมวันนี้เสียดายมากเลย มีเวลาตก
จะได้อะไรอีก
หมายถึงมีเวลาตกไม่ถึงชั่วโมง
อ๋อ
ฝนก็ตกแล้วด้วยเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ตกอีกแล้ว
ตกอีกแล้วนะครับคิดดูว่าถ้าวันนี้ผมได้ไปตกทั้งวันนะครับจะขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมผลงานของเราวันนี้เราตื่นเต้นมากเลยจะมีอะไรตัวเลย
ฝนก็ตก
ท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับพี่ๆนาทุกท่านอยู่จังหวัดอะไรนะครับพิมพ์มาหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอยากรู้ด้วยว่าพี่ๆนาทุกท่านดูจากจังหวัดไหนนะครับนี่เลยผลงานของเรานะครับดูรอบๆวันนี้นะครับขอลาไปก่อนฝนตกแล้วสวัสดีครับผม